ไปอีกหนึ่งสนามครับนั่นก็คือสนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับก็ได้รับการต้อนรับนะครับจากชมรมกีฬาฟุตบอลจังหวัดหนองบัวลำภูครับ
ผมพันตำรวจเอกอัศรินทร์สมศรีนะครับรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับวันนี้ก็ครับการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็น มิตรภาพที่สวยงามนะครับนอกจากการออกกำลังกายแล้วก็สร้างมิตรภาพในการเชื่อมความสำคัญในการติดต่อสื่อสารในการทำงานร่วมกันนะครับการกีฬานั้นถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคประชาชนภาคราชการนะครับการออกกำลังกายถือว่าเป็นการเสริมสร้างนะครับสุขภาพร่างกายเราให้แข็งแรงนะครับทุกวันนี้ภูมิคุ้มกันทางด้านร่างกายและจิตใจนะครับซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการติดต่อสื่อสารในการเชื่อมความสัมพันธ์ในโลกยุคไร้พรมแดนนะครับการติดต่อสื่อสารด้วยการออกกำลังกายโดยการเชื่อมสัมพันธ์เป็นสิ่งที่ดีนะครับก็ยืนยันนะครับชัดเจนว่ากีฬานั้นมีประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับทุกๆคนครับขอบคุณมากครับ
บรรยากาศที่สวยงามครับวันนี้นะครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณครอบครัวแตงโมนะครับโดยท่านดรสายันนะครับและก็ท่านชวลิตย่อมดอนนะครับที่นำทีมงานลูกหนังติดล้อวันนี้มาเกือบร้อยชีวิตนะครับก็ถือว่าขอบคุณมากๆที่ให้เกียรติพวกเรานะครับ สำหรับหนองบัวลำภูก็ยินดีต้อนรับปีนี้เป็นครั้งที่ห้าที่เราจัดงานกันมานะครับถ้าไม่ติดโควิดก็ถือว่าเป็นครั้งที่เจ็ดถือว่าเป็นการออกกำลังกายของนักกีฬาครอบครัวแตงโมกับชมรมฟุตบอลจังหวัดหนองบัวลำภูครับ สงกรานต์ปีนี้ให้พวกเราเล่นสงกรานต์อย่างมีความสุขนะครับยินดีต้อนรับครอบครัวแตงโมและท่านชวลิตครับท่าน มีอะไรก็เรียกรับใช้ได้นะครับขอบคุณมากครับ
ก็หลาย ๆ ท่านให้ความสำคัญเรื่องกีฬานะครับผมโดยเฉพาะผมเป็นประธานชมรมฟุตบอลจังหวัดหนองบัวลำภูนะฮะยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสร่วมจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่ดีนะฮะก็ก็พอดีนักฟุตบอลทีมจังหวัดหนองบัวลำภูนั้นกำลังเริ่มซ้อมเนื่องจากมีปัญหาเรื่องโควิดนะครับก็พักเบรกไปโดยเฉพาะของผมนี่เดือนธันวาเนี่ยเดือนพฤษภาเนี่ยห้ามแข่งโดยเด็ดขาดจะซ้อมอย่างเดียวเพราะมีสองรายการครับกีฬาเมาเทนที่ชัยภูมิและกีฬาแห่งอาวุโสแห่งชาติที่ขอนแก่นซึ่งชุดนี้ก็ต้องต้องซ้อมกราบขอบพระคุณท่านดรสายันนะครับชาวลิตนะฮะที่จัดงานวันนี้นะครับขาดตกบกพร่องก็ขออภัยด้วยนะครับก็สนามแห่งนี้ยินดีรับใช้ครับ รับตลอดการท่านอยากใช้ตอนไหนก็ประสานผมมานะครับยินดีรับใช้ครับผมครับ
สำหรับรายการวันนี้นะครับเป็นรายการลูกหนังติดล้อสัญจรที่หนองบัวลำภูนะครับนำโดยท่านชวลิต ดอนและทีมงานลูกหนังติดล้อนะครับ ในนามของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดหนองบัวลำภูและผู้เกี่ยวข้องนะครับซึ่งมีมิติในด้านการส่งเสริมพัฒนาด้านการกีฬาเพื่อสร้างความรักความสามัคคีสร้างสุขภาพทุกหมู่เหล่านะครับเรายังมีเรื่องของการสร้างความสุขแล้วก็กระจายรายได้ให้กับชุมชนนะครับ
ขอขอบคุณท่านลุงศักดิ์กับท่านรองมณะนักฟุตบอลอาวุโสของจังหวัดหนองบัวลำภูทุกๆท่าน ทุกๆปีนะครับของ เอ่อเป็น ในความตั้งอกตั้งใจของ เอ่อ ลูกหนังติดล้อคือชาวลิตย่อมดอนนะครับเพราะบ้านเกิดอยู่ที่นี่นะครับเราก็พยายามที่จะมาจากวัดหนองลำพูทุกๆเดือนเมษายนนะครับ การเล่นฟุตบอลนะครับทีม สี่สิบ ปีที่ผ่านไปนะครับก็ถือว่าเป็นฟุตบอลถูกคู่สนุกผลแพ้ชนะเป็นเรื่องรองแต่สิ่งที่ได้มาวันนี้คือมิตรภาพเวลาสมควรก็ขอเปิดการแข่งขันฟุตบอล ประเพณี สงกรานต์นะครับจังหวัดหนองบัวลำภูในวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
ขอขอบคุณทีมงานลูกหนังติดล้อนะครับในนามตัวแทนของจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับก็รู้สึกขอบคุณที่ดำเนินการจัด จัดโครงการนี้ขึ้นมานะครับเพื่อให้ นะครับเป็นการส่งเสริม สุขภาพนะครับของ ประชาชนนะครับของคนทั่วไปแล้วก็ ทราบว่าวันนี้ก็มีการ บันทึกภาพเพื่อไปออกทีวีนะครับก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนนะครับให้กับเยาวชนทั่วๆไปด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทีมงานทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
ชื่อพิชิตพลเพ็งกันเถาครับเป็นคุณครูสอนที่หนองบัวพิทยาคารนะครับก็ดีใจครับได้มีส่วนร่วมในการแข่งขันแล้วก็โครงการนี้ครับผมก็กับเพื่อนๆก็ มีความภูมิใจมากครับเพราะว่าได้ออกกำลังกายนะครับเดี๋ยวนี้ โรคภัยไข้เจ็บก็เยอะนะครับอยากให้มีโครงการดีๆอย่างนี้จัดขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าสุขภาพร่างกายของคนทั่วไปจะได้แข็งแรงครับขอบคุณครับ
การแข่งขันในปีนี้นะครับก็มีแค่สองคู่นะครับรุ่น สี่สิบ ปีและ ห้าสิบ ปีนะครับในครั้งที่ห้านะครับที่สนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภูก็จบกันแบบชื่นมื่นนะครับมีการขอบคุณซึ่งกันและกันนะครับเดี๋ยวปีหน้าเราจะกลับไปอีกครั้งนะครับที่จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับวันนี้หมดเวลาเวลาหมดแล้วครับพี่เชาไปนะครับกับรายการลุยขอบสนามกับพี่เชาสวัสดีครับ เย้
หนองบัวลำภูยินดีต้อนรับครัวแตงโมท่านดรสายันและก็ท่านชวลิตย่อมดอนนะครับ หนองบัวลำภู ขอพูดคำว่าสุดยอดครอบครัวแตงโมครับ
เราใช้มิติด้านกีฬาเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ จังหวัดหนองบัวลำภูก็เมืองน่าอยู่น่าเที่ยวนะครับก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่มาเยือนทั้งใกล้ทั้งไกลนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านก็หวังว่า เกมการกีฬาวันนี้นะครับจะนำไปสู่การพัฒนาบุคลากร ตลอดถึงการส่งเสริมการท่องเที่ยว
ห
อวยพรนะครับเนื่องจากปีนี้เป็นเป็นวันขึ้นปีใหม่ไทยเหมือนกันนะครับในวันพรุ่งนี้ สิบสาม เมษายน ก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนะครับจงช่วยดลบันดาลให้กับทุกๆท่านที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์พูนผลทั้งลาภยศและเงินทองตลอดไปด้วยเทอญและบัดนี้ขอโอกาสปิดการแข่งขันที่สนามสนุกวันนี้ด้วยครับ
ของความสำเร็จ จะเหน็ดจะเหนื่อยเท่าไรอย่าท้อ รางวัลที่รอมันใหญ่อยู่นะ ยิง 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 ยิงมันเข้าไปถ้าใจเธอนั้นต้องการกู กู กู กูเพียงเท่านั้นที่จะทำให้เรามีชัย กูเด่นบอล กูเด่นบอล ฟุตบอลสยามโกลเด้นบอล กูเด่นบอล กูเด่นบอล สุดยอดเท่านั้นที่จะได้ไป กูเด่นบอล กูเด่นบอล ฟุตบอลสยามโกลเด้นบอล กูเด่นบอล กูเด่นบอล รางวัลเกียรติยศของนักเตะไทย คือความภูมิใจของคนลูกหนังคือแรงพลังของความสำเร็จ จะเหน็ดจะเหนื่อยเท่าไรอย่าท้อรางวัลที่รอมันใหญ่อยู่นะ